อาจารย์ครับคือปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่ามีตำรา ขายในเน็ตเนี่ยเยอะมากเลยทั้งขายในเน็ตทั้งคนไปเปิดเจอภาพเจออักขระ ครูพักลักจำแล้วเขาเรียกว่า ไม่ได้เป็นการยกประสิทธิกับมือครูบาอาจารย์โดยตรงแล้วเอามาใช้เลยเนี่ยบางทีเห็นในเน็ตก็เอามาใช้เลยเอาอักขระมาเลยเอาคาถามาเลยแล้วมาใช้ มายกครูเองบ้างหรือบางครั้งไม่ได้ยกครูเอามาใช้เลยเนี่ย มันมีความวิบัติหรือมีผลเสียที่เกิดขึ้นไหมครับกับตัวเอง
มีผลเสียมาก มากถึงมากที่สุดหนึ่ง ด้วยว่าการเรียนวิชาเนี่ยหรือการเรียนไสยศาสตร์เรียนเวทมนต์กลคาถานี่สิ่งสำคัญเลยก็คืออำนาจแห่งแรงครู
ครับ
แรงครูบาอาจารย์ที่เป็นเจ้าของตำรับตำราหรือเป็นเจ้าของของศาสตร์สายวิชานั้นๆที่ปลูกและสืบทอดต่อกันมานะ
ครับ
อำนาจครูนะถ้าเรายกถูกต้องตามตำรับตำราหรือตามวิชาที่มีมาเนี่ย เมื่อเอาไปใช้แล้วด้วยแรงครูนั้นก็จะบันดาลบันดลให้บังเกิดผล สำลิดตามวิชานั้นๆแต่ถ้าเราเอาไปใช้โดยพละการโดยที่ไม่ได้ยกครู บางตำรา บางวิชาเนี่ยเขาไม่ได้เขียนไว้เตรียมรอยหรอก
ครับ
เพราะว่าครูบาอาจารย์สมัยก่อนเป็นหวงแหนวิชามาก
อ่า
น้อยนักน้อยหนาที่จะให้ตำราเนี่ยหลุดรอดไป สู่สาธารณะโดยที่ไม่ได้มีการประสิทธิ์ประสาทหรือยกเป็นตามศาสตร์ตามสายเนี่ย เมื่อเราไปใช้แล้วมันไม่มีแรงครู
ครับ
ใช้ได้ก็ไม่ขลังทำได้ก็ไม่ดี
ครับ
ดีได้ก็มีภัยเพราะอะไรเพราะไม่มีอำนาจทางแรงครูเป็นเพียงแค่ทึกทักคิดขึ้นมาเองแล้วก็เอามาใช้เองโดยที่ไม่ได้ผ่านการยกประสิทธิ์ประสาทเอาไปใช้เมื่อไปสัก
ครับ
คนที่ได้รับการ ลงไป ก็มี ก็เป็นเขาเรียกคนต้องธรณีสารนะ
อา
ด้วยแรงครูนะ
ครับ
บางสายเขาสาปเขาแช่งเอาเลยนะ บางคนเขาไปเห็นอาจารย์โพสต์ตำราโพสต์อะไรเขาก็ไปก๊อปเราเอาไปแต่งเติมเสริมเพิ่ม
ครับ
และพิษณุครูนั้นจะทำให้คนที่ได้รับการลงที่ไม่ถูกต้องเอาไปใช้แล้วเกิดความวิบัติ
ครับ
ชีวิตนี่หาความเจริญไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้รับการประสิทธิ์ประสาทหรือ
อา
ขโมยไปใช้ว่าจะพูดง่ายๆคือเป็นการขโมยไปใช้
ครับ
โดยที่ไม่ได้ขอจากครูบาอาจารย์ที่ได้รับการถ่ายทอดมา
ครับ
มีก็จะทำให้ชีวิตนี่ตรงกันข้ามกับวิชานะจากจะเจริญก็ชิบหายเลย
ครับพูดง่ายๆคือวิชาเนี่ย เราควรที่จะได้รับประสิทธิกับมือโดยตรงมากกว่าเพราะว่าท่านก็ยังสามารถครูบาอาจารย์ก็ยังสามารถเชื่อมแรงครูหรือบอกกล่าวกับครูบาอาจารย์ในโลกทิพย์เจ้าของวิชาได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่ครับแม้กระทั่งตัวอาจารย์เองเนี่ยอย่างอาจารย์สอนวิชาให้ลูกศิษย์ไปเนี่ย
ครับ
อาจารย์จะมันก็มีขั้นมีตอน
ครับ
มีขั้นมีตอนมีการดูเรื่องนาทีมีเคล็ดลับ
มีเคล็ดลับใช่ไหมครับ
อาจารย์จะให้ไปท่องก่อนพอท่องได้ถึงมาถามเคล็ดลับถามวิธีใช้ ซึ่งมันก็เป็นความลับของในสาย
ครับ
เป็นเคล็ดลับเป็นกลวิธีของในสายที่จะสืบทอดเฉพาะผู้ที่เรียนโดยตรงเท่านั้น
ครับ นี่ขนาดพูดง่ายคือขนาดครูบาอาจารย์มีชีวิตอยู่เนี่ยก็ยังให้ไปท่องก่อนแล้วกลับมาถามมาบอกเคล็ดลับค่อยๆต่อวิชาไปเรื่อยๆ แต่ทีนี้คือในอินเทอร์เน็ตเนี่ยพูดง่ายคือไม่มีครูบาอาจารย์เคยบอกแค่เขียนเอาไว้นิดๆหน่อยๆเพราะฉะนั้นเคล็ดลับต่างๆหรือการยกครูหรือต่างๆนานาเนี่ยมันต้องไม่ครบแน่นอนใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่ขนาดตัวอาจารย์เองไปเรียนกับอาจารย์บางอาจารย์เนี่ยอาจารย์ไปอยู่อุปถากท่าน3-4 ปี5 ปีเลยนะ
ครับ
ไปอุปถากท่านนี่ไปบวชอยู่กับท่านไปอุปถากท่านไปปฏิบัติรับใช้ท่านถึง5 ปีถึง3-4-5 ปีเลยนะท่านถึงให้มานะ
ครับ
บางคนบางบุคคลที่เป็นฆราวาสอาจารย์เที่ยวนะเดินทางไปหาท่านไปพูดคุยไปดูแลท่านไป
ครับ อ่า
หลายปีกว่าจะได้มานี่ไม่ใช่เรื่องง่าย
กว่าจะได้มา ครับ เพราะฉะนั้นพูดง่ายคือว่าอะไรที่มันได้มาง่ายๆเนี่ยมันก็ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับอะไรที่มาได้ง่ายหรือไม่ถูกต้องมันก็จะไม่บังเกิดผลเท่าที่ควร
ครับอาจารย์เพราะฉะนั้นก็คือ
ได้มาโดยความไม่ถูกต้องเนี่ย
ตามอินเทอร์เน็ตหรือว่าตามที่แบบว่าเรามาแบบ ไม่มีที่มาที่ไปเนี่ยอันตรายเนาะวิชาต่างๆที่เรา
ใช่ใช่เพราะว่าเราต้องเข้าใจว่าวิชาทางเนี้ยว่าโดยเรื่องของความเชื่อและจิตวิญญาณ
ครับ
ว่าด้วยเรื่องความเชื่อของจิตวิญญาณความเชื่อก็คือเรามี การฝึกฝนจิตที่ดี การรับการสืบทอดจากครูอาจารย์ที่ถูกต้อง
ครับ
แล้วก็ จิตวิญญาณของยานครูนั่นแหละที่ท่านสั่งสมมาครูบาอาจารย์ต้นกำเนิดที่ท่านผูกวิชามารุ่นที่หนึ่งเมื่อท่านดับขันธ์สังขารไปแล้ว จิตวิญญาณของท่านก็จะตามดูแลลูกศิษย์คนรุ่นต่อไปแล้วมันสืบทอดต่อกันมาเป็นหลายๆรุ่นจิตวิญญาณของครูที่ท่านสั่งสมมานั่นแหละท่านจะตามบรรดามาดลให้บังเกิดผล
ครับ
ตามศาสตร์วิชานั้น
ครับ
คือเป็นครูที่รักษาตำราพูดว่ากันอย่างนั้นเถอะ
ครับอาจารย์ เมื่อบางคนเนี่ยเขาเรียกว่าวิชาไม่ได้ยกจากมือครูบาอาจารย์ แต่ว่าแบบบางทีไปซื้อมาอะไรมาแล้วแบบ เหมือนได้อ่านได้ศึกษานิดๆหน่อยๆแล้วมาทำเหมือนตั้งตนเป็นกูรูหรือว่า มาทำคอนเทนต์คือเอายันเอาตรงนั้นตรงนี้ที่ไปซื้อตำรามาเนี่ย มาเผยแพร่มาเปิดเผยว่าอันนี้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เหมือนกับเป็นกูรูอะครับอาจารย์ มีโทษหรือว่ามี อะไรไหมครับอย่างเงี้ย
มีทั้งผู้เอาไปเผยแพร่แล้วก็ผู้เอาไปใช้เพราะว่าศาสตร์วิชาทุกอย่างเนี่ยมันมีพิษณุครูพิษณุก็คือ
ครับ
เป็นวิชาที่ครูท่านประสิทธิ์มาบางตำราบางสายท่านถึงขนาดที่สาปแช่งเอาไว้แก่ผู้ที่ได้เรียนไปไม่ถูกต้องหรือผู้ที่ขโมย
ครับ
ลักเอาตำราไปใช้ในทางที่ไม่ถูกไม่ควร ก็จะได้รับการลงโทษก็คือเหมือนเป็นโดนพิษณุครูเนาะ
ครับ
ประกอบกิจการการงานหรือการเงินหรือชีวิตครอบครัวหรือความรักต่างๆเนี่ยมันจะวิบัติ
อ่า
ทำให้ไม่เจริญทำให้ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จอาจจะดีในช่วงแรก
ครับ
พอนานๆไป พิษณุครูหรือเขาเรียก จะโดนพิษณุครูในลงโทษทำให้เราเนี่ยประกอบอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จทำอะไรก็ไม่ดี
ครับ
หนักมากหนักเข้าถึงขนาดตายโหงตายห่าเลยนะบางคนถึงขนาดนั้น
อืม บางตำราเราไม่รู้ว่าครูบาอาจารย์เขาสาปแช่งอะไรไว้หรือเขาห้ามอะไรไว้ใช่ไหมครับเพราะขนาดเอาง่ายๆคือขนาด
ใช่
ประสิทธิเรียนตัวต่อตัวเนี่ยก็ยังท่านก็ยังไม่ได้บอกหมดหรือท่านก็ยังค่อยๆบอกค่อยๆบอกทีละนิดทีละหน่อยใช่ไหมอาจารย์
ขนาดอาจารย์ปริญญามาเนี่ยบางวิชาเนี่ย ครูอาจารย์ท่านจะกำหนดไปเลยว่า3 ปี 5 ปีถึงจะประสิทธิ์ให้คนต่อได้
ครับ
ต้องครบตามกำหนดที่ท่านกำหนดไว้3 ปี 5 ปีเราถึงประสิทธิ์ต่อให้ลูกศิษย์รุ่นต่อๆไปได้
ครับ ครับ
ถึงขนาดนั้นก็ยังมี
อา
บางอย่างนี่ ให้เฉพาะเลยนะเฉพาะผู้เลยนะบางวิชาอย่างวิชาทำคุณทำของนี่ถึงขนาดแช่งชักหักกระดูก
ครับ
ถึงขนาดทำพิธีสาปแช่งคนเดียวเลยนะกลัวไปใช้ในทางที่ไม่ถูก
ครับ ครับ
ต้องทำพิธีสาปแช่งทำพิธีสาบานครูเลยนะเพราะว่ากลัวไปใช้ในทางไม่ถูกต้องครูบาอาจารย์ท่านนี้ต้อง
ครับ
ทำพิธีสาปแช่งแช่งก่อน
ครับ
แช่งให้เอาไปใช้ในทางที่ถูกถ้าใช้ในทางไม่ถูกเนี่ยขอให้ พบกับความวิบัติชิบหาย
อา พูดง่ายๆก็คือว่าขนาดนี้แล้วเนี่ยยิ่งถ้าเกิดว่าไม่รู้ที่มาที่ไปเลยแล้วมาทำคอนเทนต์เผยแพร่ ลงมั่วๆโดยที่เราไม่ได้ประสิทธิหรือ อะไรมาเนี่ยมีโทษแน่นอนใช่ไหมครับ
มีโทษแน่นอน อาจจะโดนหนักด้วยซ้ำพบไม่รู้เนี่ยข้อห้ามหรือท่านสายวิชามายังไง
ครับ
ท่านสาปท่านแช่งว่ายังไงนี่หนักเลยหนักกว่าคนรู้เลย
อืม พูดง่ายๆคือผมเคยได้ยินบอกบางตำราเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยเขาห้ามเปิดเผยคือห้ามหยิบมาดูก่อนได้รับอนุญาตด้วยซ้ำใช่ไหมครับบางตำรา
โอ้โหหนักเลย หลายๆตำราอย่างตำราที่เราได้กินอยู่ตำราครูแรงอะไรพวกนี้โอ้ยถ้าทำไม่ถูกต้องนี่ตายหูตายหามาเยอะ
ครับ ครับ
เยอะมากอย่างวิชาสายลาวบางวิชานี่ถึงขนาดที่ว่าเขาบอกว่าไม่ให้เปิดเผยต่อที่สาธารณะ
อา
บอกในถ้ำหินพังทับคอบอกในป่าเสือขบ บอกกลางแจ้งฟ้าผ่าตายเลยนะไม่ธรรมดานะบอกกลางบ้านนี่ตายด้วยคงหอกคงดาบเลยนะ
อืม ครับ
บางตำรานี่ถึงขนาดนั้น
ที่ครูบาอาจารย์สมัยก่อนเขาสาปแช่งเอาไว้ใช่ไหมครับ
ครับมันเป็นตามสายวิชาเพิ่นเนาะเพิ่นก็จะดำรงอยู่แล้วให้กระทำโดยถูกต้องจะดีที่สุด
อืม ครับ
ไม่ใช่ว่าจะไปซื้อตำราตลาดหรือจะไป
พูดง่ายก็คือว่าท่านก็ต้องแบบอยากให้ประสิทธิกับตัวเองดีกว่ามันถูกต้องกว่าใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับแล้วอีกอันหนึ่งก็แรงครูนั่นแหละ ที่ท่านผูกวิชานั้นจะบันดาลบันดลให้เราประสบ
ครับ
ผลสำเร็จตามศาสตร์วิชานั้นๆครับ
ครับ